พี่น้องเอ้ย พามาเบิ่งคนเก็บเห็ดจ้ะ เทศกาลเก็บเห็ด เห็ดยูคา เห็ดขม คนหลายหลาย พุ้นน่ะ รถกระบะสองสามคัน คนอยู่ในป่าพุ้นน่ะ บ่อึดบ่อยาก พุ้นน่ะ บ่เป็นตาย้านจักหน่อยเลยเด้อค่ะนี่ เฮ้ย พอแล้วจ้ะ กลับบ้านแล้ว พอได้แกง พุ้นน่ะ มีทุกหม่องทุกหย่อม ป่ายูคาเกิดใหม่ก็มี ป่านี่คนหลายคัก จัก 20-30 พุ้นล่ะจ้ะ พุ้นน่ะ เห็นบ่ แตกโคบๆ อยู่ เอ้ย บ่เป็นตาย้านจักหน่อยจ้ะ ผู้ใดหมั่นเปิดก็ได้เด้อจ้ะเด้อ อยู่นำเหง้าเป็นจีเป็นจีอยู่ สิลองหากลับไปเบิ่ง มันสิได้บ่ บ่หั้นม่วนหลายจ้ะ เปิดเห็ดม่วนหลาย พุ้นน่ะ ฮอยพากันเปิดเห็ด มันกำลังออกดีจ้ะ จีตุ่มๆ 9 โมง 10 โมงนี่ล่ะจ้ะ ออกดีดี หาไปแล้วเด้บางหั้น มาทีแรกพ้อแต่ดอกบานๆ พอสวยๆ ดอกตูมเริ่มมีแหน่แล้ว พุ้นน่ะ ฮอยเพิ่นหาเห็ด เปิดจนว่าแปนเบิดจ้ะ โอ้ หลายหลายหลาย คนก็หลาย เห็ดก็หลายจ้ะ แต่ว่าสวยแล้วฮ้อนแฮง บ่เป็นตาอยู่จ้ะ พากันกลับก่อน พามาเบิ่งร่องรอยเพิ่นเปิดหา ผู้ใดเพิ่นหาดูๆ เพิ่นก็มาหม่องที่เพิ่นเคยหา มันก็ออกคักออกแน่ พุ้นน่ะค่ะ รถเต็มอยู่ บ่แม่นมาปลูกยูคาเด้อจ้ะ มาเก็บเห็ด รถกระบะ
เดี๋ยวก่อน พอไปเลี้ยวรถก่อน
ไป คุณตาไปเลี้ยวรถ สิไปเบิ่งหม่องนี่อีกจักหน่อยก่อน เฮาหาหว่างหั้นมันบาน หามันเกิดตูมมาอีกจ้ะ นำเหง้านำกอจั่งซี้เด้อจ้ะ ห่าลางคนนั่น หาบ่เป็นก็ไปเหยียบเห็ดเพิ่นเด้อค่ะ โอ้ย ผู้ใดเหยียบเห็ด ผู้ใดเหยียบเห็ด ว่าซั่น นี่บ่ไหวแล้วจ้ะ ฮ้อนหลาย ฮ้อนหลาย พากันกลับละ ได้อยู่ดอกจ้ะ จักโลหนึ่ง โลครึ่ง เฮ้ย
มันสิเกิดเบิดทุกหม่องแล้วบัดนี้
<laughs>
โอ้ย เกิดไปฮอดพุ้น
เกิดเบิด เกิดตลอด
เอาทางนั้นเฮาไปเป็นแปลน
เขาเจ้าพากันไปหาป่าแปนว่าซั่นเด้
มันฮ้อน
คนมานั่นดุเพิ่นก็ฮู้เด้จ้ะ
คนละคน ไปหา ห้อยห่อข้าวมากินพร้อมเนาะ
ป่าแปนป่ารก
เคยมาแต่เช้า
เบิ่งจ้ะเบิ่ง รถคนมาหาเห็ด นี่จ้ะ ป่าเห็ดมันสิเป็นบรรยากาศจั่งซี้ เป็นป่ายูคาแล้วก็มีหน่อโจดจ้ะ มีต้นน่ะ
ห่อ ทั้งห่อข้าว
นี่ ป่านี่ก็มีเด้นี่
ทั้งห่อข้าวทั้งขนม
พุ้นน่ะ คนน่ะ รถกระบะหนึ่งพุ้นน่ะจ้ะ
นี่เราพากันมากินข้าว
เมื่อยละ พุ้นน่ะ เพิ่นพากัน แม่ พี่น้อง คนหลายคัก เบิดเด้อล่ะนี่จ้ะ แถวนี้ป่าเห็ดเบิดเด้อจ้ะนี่ เบิด เห็ดออกเบิด มื้อนี้น่ะ มาพ้อมื้อแรก มาเบิ่งสวนเนาะจ้ะ บ่ได้ตั้งใจมาหาเห็ดดอก มาพ้อเพิ่นพากันเก็บหลายๆ ก็เลยลงไปเก็บนำเพิ่น ได้พอถ้วยน้อยหนึ่งนี่ล่ะจ้ะ มื้อนี้เลยตั้งใจมาเก็บนำเพิ่น เก็บลองเบิ่ง ว้าย แปนเอิดเติดเลย บ่เป็นตาย้านจักหน่อยจ้ะ พี่น้อง ให้เบิ่งเห็ดจ้ะ นี่ เก็บสองคนกับพ่อจ้ะ เก็บใส่ถุง อันนี้มันหัวแต่อันองค์ใหม่เด้อจ้ะนี่ หัวแต่ป่ง มื้อเช้ามา แต่เช้าๆ 8 โมงเช้า พ้อจั่งซี้ล่ะจ้ะ หลายหลายเห็ดเฒ่า
ออกอีกโดนอยู่แล้ว มันกำลังเป็นจีก็มี
พอสวยๆ มาเริ่มเป็นจั่งซี้จ้ะ
นี่แต่หมู่บ้าน
อันนี้เห็ดจีมันบาน ก็เป็นแข็งๆ อยู่ อันนี้แข็งๆ อยู่ หมู่น้อยๆ นี่ แต่หมู่นี้เริ่มเฒ่าแล้ว นี่ อันที่หมู่มันออกมื้อนี้เด้อจ้ะนี่ นี่ หมู่ออกมื้อนี้ แต่ว่าคนหานี่บ่ไหวแล้ว ผู้ใดบ่ทนร้อนได้นี่ อยู่บ่ได้จ้ะ ผู้ใดทนร้อนก็สิได้รุ่นนี้ล่ะจ้ะนี่ มาแต่เช้า มาแต่เช้าก็มีอยู่ แต่ว่ามันนั่น สิเป็นรุ่นเฒ่าจั่งซี้ มาแต่เช้า สวยๆ แหน่นี่ 9 โมง 10 โมงนี่ รุ่นนี้ออก เพิ่นพากันหาว่าซั่น บ่หั้นนี่ เอ้ย หานำเพิ่นอยู่ พอได้เต็มกะคุกลับเลยจ้ะ บ่ไหวจ้ะ ร้อนโพด บ่ไหว ผู้เพิ่นอันนี้เพิ่นก็ม่วนแหล้ว พากันพ้อฮ้องอยู่ว่าซั่น โอ้ย โอ้ย อยู่ พ้อเป็นจุ่มเป็นจุ่ม อันนี้ก็พ้อเป็นจุ่มอยู่สองสามจุ่มจ้ะ นอกนั้นก็จีเดียว น้อยเดียว รีวิวเก็บเห็ดมื้อนี้จ้ะ พอได้แกงจ้ะ นี่ ถังป๊อปคอร์น ถังป๊อปคอร์นใหญ่หนึ่ง เกือบเต็ม บ่เอาไปขายจ้ะ เอาไปแกง ได้ส่ำใดก็เอา พอบ่ได้ซื้อเพิ่น ซื้อเพิ่นมันแพงโพด ซื้อเพิ่นนี่โลละ 100 โลละ 100 ต้มแล้ว ต้มแล้วถุงละ 150 พะนะ ถุงหนึ่งพอโลบ่บุ มื้อนั้นบ่ได้เบิ่งนำเพิ่น แต่ว่าถุงใหญ่อยู่จ้ะ ห่านั่นหมู่เพิ่นเก็บเก่งๆ เพิ่นเก็บไปขายจ้ะ คนเก็บเก่งเขาเก็บไปขาย
นี่นะ มื้อนี้บ่แดดปานใด
เก็บบ่เก่งเฮามาเก็บไปกินซื่อๆ จ้ะ เห็นแล้วอยากลองเก็บคือเพิ่นน่ะ ก็เลยมาเบิ่ง แถวนี้สิมีบ่เนี่ย เอ้ย กลับก่อนเด้อจ้ะเด้อ จบคลิปส่ำนี้ล่ะจ้า